ก่อนจะไปทำแลบถัดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดลองนะครับ สร้างเจ้าโทรศัพท์จำลองนะครับ หรือที่เรียกว่าตัว emulator นะครับ ซึ่งตัว emulator เนี่ยมันจะมีประโยชน์สำหรับการ test โปรแกรม ใน ประเภทที่ต้องใช้หลายเครื่องนะครับ หรือ เวลาเราต้องการจะแฮ็กเข้าไปดูไฟล์บางตัว ซึ่งเราไม่สามารถทำงานกับโทรศัพท์จริงได้นะครับ เราก็จะสร้างตัว emulator ขึ้นมา แล้วเราก็จะไปทดสอบโปรแกรมของเราบนตัว emulator นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมให้คุณเขียนโทรศัพท์จริงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเรียนการใช้ emulator เนี่ยหลังจากผ่านไปได้ครึ่งเทอมแล้วนะครับ เพราะว่าตัว emulator เนี่ยจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบสัก100%นะครับ มันจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆอยู่ ซึ่ง ถ้าเราไปติด ติดมันตั้งแต่ตอนแรกครับ เดี๋ยวเราเขียนโปรแกรมเราจะงงนะครับ ผมเลยให้พวกคุณไปเล่นตัวโทรศัพท์จริงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง emulator นะครับ เพื่อ ใช้สำหรับ lab ถัดไปนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ เราต้องไปเช็คก่อนว่า ตัว Android Studio ของเราเนี่ย เราลงตัว image สำหรับสร้าง emulator หรือยังนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ในส่วนของ Android SDK setting นะครับ จะอยู่ตัวนี้ นะครับ SDK Manager นะครับ เป็นรูปกล่องนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตัว emulator เนี่ยมันจะอยู่ที่แพลตฟอร์มนะครับ เราก็ต้องไปคลิกให้มันโชว์ Package Detail ก่อนนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ อย่างในกรณีนี้เครื่องผมเนี่ยจะมี Android 11R อยู่นะครับ ตัว Android SDK Platform เนี่ยคือตัวที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ที่เราพวก library ต่างๆ ที่เรา include เข้ามาตอนเราเขียนโปรแกรมมาแหละ ถามว่าตัว emulator จริงๆ คือตัวไหนตัวนี้ครับนะครับ นี่คือตัว ROM ของมัน นะครับ ที่เป็น Google Intel x86 เนี่ย Atom System เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น Image Emulator ของตัว Google API นะครับ ถ้าเป็นตัว Android ธรรมดาที่ไม่มีตัว Google API อยู่เนี่ย มันก็จะไม่มีคำว่า Google API ข้างหน้า อย่างตัวอย่างเช่นเวอร์ชัน10 หรือ Android Q เนี่ยจะมีครับ Intel Atom System Image อยู่ นะครับ ถ้าเราอยากจะสร้างโทรศัพท์จำลองขึ้นมานะครับ โดยให้มันใช้ตัว OS เวอร์ชันเนี้ยเราก็ ติ๊ก install นะครับ มันก็จะโหลดมาลงนะครับ ทีนี้ สำหรับคอมพิวเตอร์ ที่เป็น Intel เนี่ย คุณสามารถจะกดเอาตัว Atom เนี่ยมาแล้วก็จะรันได้เลยอยู่แล้วนะครับ แต่คุณต้องไปเปิดตัว Hypervisor ครับ หรือว่าถ้าใน BIOS มันจะเรียก VXT Hypervisor ตระกูลเนี้ยนะครับ <laughs> แล้วแต่ยี่ห้อมันจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Intel ก็เรียก VXT อย่างเงี้ยนะครับเขาต้องไปเปิดใน BIOS ก่อนนะครับมันจะใช้ได้นะครับ ในกรณีที่หาไม่เจอนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ Intel นะครับ อาจจะใช้ AMD นะครับ ซึ่งตอนนี้ AMD มันก็ support แล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ support ทุกตัว CPU หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าไม่ชัวร์นะครับ ก็ให้ใช้ตัว ARM64 ก็ได้นะครับ ให้ใช้ ROM ตัวนี้นะครับในการสร้างโทรศัพท์จำลอง ซึ่งข้อดีนะครับของตัว ROM ตัวนี้ก็คือมันรันได้ทุกรุ่นนะครับ คอมแล้วก็รันได้ แต่ข้อเสียคือมันจะอืดครับนะมันจะอืด ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเครื่องใช้ Intel อยู่ก็ให้เลือกเป็นตัว Intel x86 Atom Image นี่ละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโทรศัพท์จำลอง แต่ผมจะไม่สร้างด้วยเวอร์ชัน11 นะครับ เพราะว่ามันน่าจะอืดนะครับ ผมจะสร้างโทรศัพท์จำลองที่เป็น Android เวอร์ชัน9แล้วกันนะครับ น่าจะเก่ามานิดนึง น่าจะไม่ค่อยโหลดเครื่องเท่าไหร่นะครับ โดยผมจะใช้ตัวที่เป็น Google API นะครับ Google API ก็จะมี Google Map มีอะไรด้วยนะครับ จะไม่ใช่แค่ Android Pure นะครับ ถ้าคุณอยากได้ Android Pure ก็ติ๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Google API แล้วกันนะครับ เอาเป็น API Intel x86 Atom เอาตัวแค่ที่เป็น 32 บิตพอละนะครับ ผมก็กดเช็คถูก แล้วก็กดโอเคนะมันก็จะบอกว่าจะดาวน์โหลดไฟล์มาเพิ่มประมาณ 900 กว่าเมกนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ accept next แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ รอนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเวอร์ชันอื่นก็ได้นะครับ ก็บางเวอร์ชันก็ใช้ทรัพยากรเยอะ บางเวอร์ชันใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ บางเวอร์ชันก็มีบั๊กนะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครไม่ชัวร์ก็ใช้เป็นตัวเวอร์ชันที่ผมลงนี่ก็ได้นะครับผมลงที่เป็นเวอร์ชัน9 Pie นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโทรศัพท์จำลองด้วย Android เวอร์ชันนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด finish นะครับ มันก็จะกลับมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสร้างโทรศัพท์จำลองนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัว AVD Manager นะครับ Android Virtual Device Manager เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ย ตอนผมติดตั้งตัว Android Studio ครั้งแรกนะครับ มันสร้างโทรศัพท์จำลองให้ผมเครื่องหนึ่งนะครับ โดยเป็นเวอร์ชั่น น่าจะเป็นล่าสุดนะครับ 11 เลยนะครับ ใช้พื้นที่ไปตั้งเกือบ 9 จิกนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมจะไม่ใช้นะ ผมจะกด remove ออกก่อนนะครับ ก็ไปที่ action แล้วก็ delete ทิ้งเลยสำหรับคนที่มีนะครับ บางเครื่องอาจจะไม่มีนะครับ อย่างของผมมันมี เพราะว่าตอนที่ install ครั้งแรกผมไปติ๊กให้มันสร้างให้นะครับ ก็ถ้าลบออกไปแล้วนะครับ เราก็มาสร้างใหม่นะครับ ก็ create virtual device นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสร้างเองแล้วกันนะครับ ก็ มีอะไรให้เลือกบ้างเอ่ย Cloneware Automatic อันนี้มันเลือกขนาดหน้าจอนะครับ ก็ ผมไม่อยากให้ใช้หน้าจอใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารันแล้ว ถ้าเราเซตความละเอียด ไว้สูงกว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กเราเดี๋ยวมันจอมันจะล้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาที่ไซส์มันเล็กหน่อย เอาที่ resolution ไม่มากนักนะครับ ผมจะเอา Nexus S นี่แล้วกันนะครับ 480 คูณ 800 สูง 800 นะครับ จอผมตัวนี้เป็น High Def จริงๆก็สูงไปอยู่นะครับเดี๋ยวผมหาอะไรที่มันจอเล็กกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง มีไหมเอ่ย จริงๆ ถ้าเอาเล็กไปมันก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ผมเอาตัวนี้แหละนะครับ <laughs> เอา 480 800 นี่แหละ เอา Nexus ที่ผมเลือก Nexus S แล้วกันนะครับ หน้าจอ 4 นิ้ว <coughs> โอเคนะครับ แล้วก็กด next นะครับ มันก็จะให้เลือกเวอร์ชันนะครับ ผมก็เลือกเอาเวอร์ชันที่เป็น Android Pie นะครับ ที่เรา กดดาวน์โหลดเพิ่มมาเมื่อกี้นะครับสำหรับคนที่เป็น AMD นะครับ ก็มันก็จะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณโหลดนะ เมื่อกี้ผมลืมบอกให้โหลดตัวที่เป็น ARM มาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวของ ARM เลือกเพิ่มขึ้นมาคุณก็เลือกตัว ARM นะครับ ตัวนี้อย่างเครื่องผมมาเป็น Intel นะครับ ผมก็จะเลือกตัว Pie ตัวนี้ แล้วก็กด next นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่า Nexus Phone 1 นะครับโทรศัพท์เครื่องที่ 1 หน้าจอ Performance พวกนี้ผมก็ตั้ง Automatic ไว้นะครับ แล้วก็ Advanced Setting น่าจะมีให้เลือกตัว SD card อยู่นะครับ มี Cold Boot Quick Boot CPU RAM เท่าไหร่ ROM เท่าไหร่ นะครับ Memory RAM ผมให้ไปสัก จิกหนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะพอรันนะครับ1จิก สำหรับ เวอร์ชัน8 ตัวพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ผมให้ไป 800 เมกนะครับ แล้วก็ใส่ SD card ให้ใบหนึ่งมีขนาด 512 เมกนะครับ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ จริงมันจะสามารถเซตตัวกล้องได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพราะว่ามันมีบั๊กอยู่นะครับ คือเราสามารถจะเซตตัวกล้องเนี่ย ให้มันใช้เว็บแคมเราได้นะครับ แต่มันบั๊กมันเยอะอยู่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ใช้ Emulate ไปแล้วกัน จริงๆจริงๆเราก็น่าจะไม่ได้ใช้ตัวกล้องด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเราเขียนพวกนี้เราไปใช้โทรศัพท์จริงดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กด finish จะได้โทรศัพท์ 1 เครื่อง นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ จริงเรากดที่สตาร์ทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับ ก็เข้ามาจากปุ่มนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการจะเรียกใช้ตัว โทรศัพท์จำลองนะครับ ก็กดสตาร์ทได้เลย แล้วก็รอนะครับ กดคลิกทีเดียวนะครับ อย่าคลิกเบิ้ลหลายครั้งนะครับ มันจะใช้เวลานานในการสตาร์ทโทรศัพท์แต่ละเครื่องคลิกครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็สังเกตดู progress bar แล้วกันนะครับ อันนี้พอเราสตาร์ทเสร็จแล้วผมสามารถจะปิดไอ้ตัวนี้ได้เลย นะครับ โทรศัพท์ก็จะขึ้นมา สำหรับการสตาร์ท emulator ครั้งแรก ย่อมใช้เวลานานเสมอ นะครับ รอบูตนะครับ เปิดครั้งแรกมันจะนานนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปมันจะเร็วละ นะครับ ก็รอมันบูตไปนะครับ ผมสตาร์ทขึ้นมาหนึ่งเครื่องดูซิว่า memory ผมใช้ไปเท่าไหร่ละ นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ memory เมื่อกี้ผมจองหน่วยความจำให้มันจิกหนึ่งนะครับ เครื่องผมมีแรมอยู่ 16 จิก นะครับถ้าในกรณีที่คุณต้องการใช้ emulator เนี่ย memory สำคัญที่สุดนะครับ เครื่องควรจะอัดแรมเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเครื่องไหนมีแรม 4 จิกนี่น่าจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะใช้ emulator คุณต้องไปใช้เวอร์ชันเก่ามากอย่างพวกเวอร์ชัน5 เวอร์ชัน 4.4 อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะสตาร์ทไหวอยู่นะครับ อันนี้ผมสร้างโดยเวอร์ชัน8 มันก็จะกินหน่วยความจำค่อนข้างเยอะนะครับ เรียบร้อยนะครับ บูตขึ้นมาละ นะครับ memory ผมหายไปครับ เหลือ 8 จิกแล้วนะครับ 16 จิกนะครับ ใช้ไปเหลือ 8 นะครับ เรียบร้อยนะครับ บูตขึ้นมาแล้ว นะครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวโทรศัพท์จำลองนะครับ ข้างในก็เหมือนโทรศัพท์จริงเรานี่แหละ นะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมก็สามารถจะกดเอาขึ้นไปรันได้เลยเห็นไหมครับ จะมีโทรศัพท์ขึ้นมาให้เลือก ใน Logcat ก็จะเห็นข้อมูล วิ่งออกมาเหมือนกันนะครับ ใน Logcat ก็เห็น นะครับโทรศัพท์จำลองเราตัวนี้รันอยู่แล้วนะครับ เครื่องที่ 1 สตาร์ทไว้รันเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะ control มันนะครับ ก็จะมีเมนู option อยู่ตรงนี้จุดๆเนี่ยนะครับ ก็โทรศัพท์เครื่องนี้มีหมายเลขด้วยนะครับนี่ครับเบอร์โทรคือเบอร์นี้นะครับ อย่างโทรศัพท์เครื่องนี้คือเบอร์ 5554 นะครับ เราจะลองส่ง SMS เข้าไปก็ได้นะครับ ผมจะไปที่ phone นะครับ แล้วก็เลือก SMS นะครับ ส่ง Hello World เข้าไปHello World เข้าไปส่ง ขึ้นหรือยังเอ่ย มาแล้วนะครับ Hello World เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ อืดนิดหน่อยนะครับ ก็มานั้นนะครับ สำหรับตัว Emulator นะครับ ทีนี้เราสามารถจะสร้างหลายตัวได้นะครับ ผมจะปิดโทรศัพท์เครื่องนี้ก่อนนะ ผมกด นะครับ กดปิดแล้วรอแป๊บหนึ่ง นะครับมันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งมันจะไม่หยุดทันทีนะครับ โอเคผมจะสร้างตัวที่2นะครับ เราสามารถจะสร้างกี่เครื่องก็ได้นะครับ ถ้าแรมเรามีพอนะครับ ก็ผมจะสร้างอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นโคลนของมันแล้วกันนะครับ ผมก็ สั่งโคลนนะครับ มีโคลนไหมเอ่ย duplicate นะครับ ผมจะ Copy โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องที่2 ผมเรียกว่า Nexus Phone 2 นะครับ ตรงนั้นเหมือนเดิมเป๊ะ ก็จะได้โทรศัพท์ขึ้นมาอีก1เครื่อง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะลองสตาร์ทโทรศัพท์ ทีละเครื่องแล้วกันนะ ผมจะสตาร์ทเครื่องแรกก่อน โทรศัพท์เครื่องแรกเราเคยบูตมาเมื่อกี้ละนะครับ สตาร์ทครั้งที่2มันจะเร็วนะครับ คลิกแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เนี่ยเริ่มสตาร์ทละ หวังว่าจะบูตแบบรวดเร็วนะครับ โอเค บูตขึ้นมาแล้วนะ ใช้ memory ไปเรื่อยๆเลย นะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ ถ้า คอมพิวเตอร์ใครฮาร์ดดิสก์เป็น SSD มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ผมใช้ฮาร์ดดิสก์แม่เหล็กมันก็จะนานนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อเครื่องหนึ่งสตาร์ทเสร็จแล้วผมจะสตาร์ทเครื่องที่2นะครับ คลิกครั้งเดียวนะครับ ใน1 instance เนี่ยมันจะสตาร์ทได้แค่ตัวเดียวนะครับ คุณจะสตาร์ทเบิ้ล2ครั้งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้โทรศัพท์ใช้พร้อมกัน2เครื่อง คุณต้องโคลนมันนะแล้วก็สตาร์ทใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ หน้าจอนี้ผมปิดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสตาร์ทละ นะครับ สำหรับโทรศัพท์เครื่องแรก เครื่องนี้นะครับ เบอร์โทรของมันคือเบอร์5554นะครับ โทรศัพท์เครื่องที่2ผม โทรศัพท์เครื่องที่2ผมกดขึ้นมามีเบอร์โทรนะครับ เป็น5556นะครับ โทรศัพท์เบอร์นี้5556 5556 เครื่องนี้ก็ 5554 นะครับ ลองสั่งตะแคงได้นะครับ ตะแคงโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ ผมตะแคงคืนก่อนเดี๋ยวผมจะงงเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองส่ง SMS จากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เข้าไปที่ SMS นะครับ ส่ง message ใหม่นะครับ new ส่งไปให้เบอร์ 5556 นะครับ ส่งไปให้เบอร์ 5556 โอ้ เครื่องช้านะครับ ผมจิ้มไปหลายทีนะครับ 5556 นะครับ ส่วนข้อความเตือนผมต้องกดโอเคก่อน อีกเครื่องยังบูตไม่เสร็จนะครับ ส่งหา 556 นะครับ ข้อความผมเอาคำว่า Hello world from 5554 ส่งข้อความไปนะครับ แล้วก็กดส่ง มันก็น่าจะเข้ามาที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เหมือนอีกเครื่องยังบูตไม่เสร็จนะครับ แรมผมไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ใช้ไปเยอะแล้วครับ กดส่งไปหรือยังเอ่ย sending โอเค เข้ามาแล้วนะครับ SMS นะครับ ส่งหากันได้ กดเข้าไปอ่าน Hello world from 5554 นะครับเห็นไหม Hello world from 5554 นะครับ ผมกดเข้าไปแล้วนิ่งนะครับ ไม่รู้เครื่องอื่นหรือบั๊กนะครับ แต่ว่ามันจะมีบั๊กเยอะอยู่นะครับสำหรับตัว emulator นะครับ นี่ก็ตัวอย่างหนึ่งนะครับ กดอ่านไม่ได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดปิดนะครับ emulator มันใช้แรมเยอะนะครับ ก็กดปิดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างแล้วก็ใช้งานตัว emulator นะครับ ผมอยากให้ทุกคนสร้างเอาไว้สัก 2 ตัวนะครับ เพื่อเดี๋ยวแลบถัดไปนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมในการรับส่ง SMS นะครับ เราก็จะ test บน emulator ก็จะได้ประหยัดค่า SMS เรานะครับ หรือว่าถ้าใครแรมน้อยหน่อยก็นะครับจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์จริงของตัวเองนะครับ <laughs> ก็เติมเงินไว้รอแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแลบนี้ก็จะจบตรงนี้นะครับ